ผมเป็นเจ้าของบ่อน้ำมันฮะ
คุณมีจริงแล้วคุณมาโม้มาโกหกอะไรเปล่ามาโชว์พาวอะไรปะเนี่ยฮะ
เฮ้ย
อ๋อ
น้ำมันเลยเหรอคะ
นี่อ๋อที่มึงอยู่รามอินทรานี่มึงเป็นเด็กปั๊ม
คุณพ่อตามไม่ถึงเลยนะครับผมสั่งเด็กนี่ลากหัวจ่ายมาเลยนะครับผมกลัวว่าคุณพ่อจะไม่เชื่อ
คุณเป็นเจ้าของบ่อน้ำมันนี่ลากหัวจ่ายมา
ถูกต้องฮะ
เอามาทำอะไร
ช่วงนี้น้ำมันแพงใช่ไหมฮะ
แพงนี่
ผมไม่ได้แคร์แล้วคุณพ่อ ใครบอกว่าเอ้ยน้ำมันแพงน้ำมันแพง มันไม่ได้น้ำอะไรวะเนี่ยฮะ แล้วบอกให้กูลูบหน้าลูบตาเหนียวมาเลยนะ เอางี้ดีกว่า
อะไร
ผมการันตีว่าผมรวยกว่าเขา
ยังไง
คุณ
มีอะไร
เอารถอะไรมา
วันนี้ผมเอารถส่วนตัวผมมา
โอ้รถส่วนตัวมา
โตโยต้า
<laughs> เดี๋ยวผมเติมน้ำมันให้คุณขับไปส่งผมหน่อยได้ไหม ผมเรียกแก๊ปแล้วหลายคันไม่มาเลย
นี่มึงรวยไงสารรถกูกลับเนี่ย
ฮะ เฮ้ยเหนื่อยไหมพวกมึงอ่ะ